สวัสดีค่ะ มามามารับน้องก่อน นะไม่หยุดไม่หยุดพี่แจกนกหวีดไปเยอะเป็นไง
อ๋อเมื่อกี้คือเสียงนกหวีดทั้งนั้นเลย
เสียงนกหวีดเสียงดีเสียงมาดัง อ้าวมาเต็มนะคะช่วงนี้ให้น้องเต้ยทักทายแฟนคลับกันดีกว่าค่ะ
ก็สวัสดีนะคะทุกๆคนใน ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ก็สวัสดีทุกคนนะคะที่ทวีกิจนะคะแล้วก็ชาวบุรีรัมย์ทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แน่นะคะอ่ะคุยกับเต้ยนิดนึงดีกว่า
ค่ะ
เต้ยจ๋าช่วงนี้งานยุ่งไหมอ่ะ
ช่วงนี้ก็โอเคแล้วค่ะเพิ่งถ่ายหนังเสร็จ
เพิ่งถ่ายหนังเสร็จแสดงว่าเราต้องเตือนทั้งแสงทั้งไฟมลภาวะ
ค่ะ
คนด้วยนะ ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธออุ้ย หรือไม่ล่ะ
ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจถูกปะเนี่ย
ถูก เธออาจเหน็บหนาว คลื่นลม
ให้ฉันได้ความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นตรงขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป
Are you sure?
I'm not sure
ทะเลสีด
ไม่นานก็เช้า
ำค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
เนี่ยทุกคนขยับหน่อย ทะเลสีด
ไม่ต้องหวั่นไหว
ำจะทำเช่นไร
กอดฉันไว้เธอ
ทะเลสีดำ ทำให้ฉันกลัว พี่ทำให้เต้ยกลัวหรือเปล่า อาจทำให้เธอ นั้นต้องลำบากไม่
ไม่เห็นเป็นไร อย่าไปคิดมาก มันคงไม่ยาก เพียงเธอจับ มือฉัน
เอ๊
เธออาจเหน็บหนาวจากความเจ็บ
แต่ทำใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
แน่
อาจมองไม่เห็นเส้นบนขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทีนี้แหละแน่ใจเลยทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาวเรามีท่าหน่อยนะทุกคน
จับมือฉัน
อ่ะนะข้างนี้ด้วยนะ
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
กอดฉันไว้เธอ
เย
เหมือนสอนเด็กอนุบาลร้องเพลงปะ
้ ไม่ไม่เหมือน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 เด็กกว่านั้น
ดีใจมากๆครับ
ดีกว่านั้นนิดนึง
ครับผมปรบมือให้น้องเต้ยหน่อยแล้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว โอ้
เราลงแล้วนะ
อยากจะร้องฮัทอีกเพลงไหมครับ
โอ้ยเราเราอีกสักเพลงไหมล่ะ
อย่าเลยดีกว่า เดี๋ยวเขาจะเบื่อ
ไม่เบื่อหรอก
ได้ได้ครับปรบมือให้น้องเต้ยอีกทีนะครับผมพรีเซนเตอร์สาวหน้าใส
เพลงไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวเราขึ้นมา
นี่จะบอกจะบอกว่านี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับผมสำหรับการใช้ OLAY Natural White เรามีตัวอย่างที่ไม่ดียืนอยู่ตรงนี้ แล้วดูเปรียบเทียบกับน้องฮัทอันนี้ระบบยังไม่ได้ใช้อันนี้ใช้แล้ว
ทำไมอะพี่ พี่
ความแตกต่างมันสูงพอสมควรงั้นขอ
แตกต่างกันเหรอ
ใช่แตกต่างกันมาก
ถามถามแตกต่างกันไหมครับ
เดี๋ยวก่อน
ไม่นะผมว่า
ไมค์โขกฟันเลยโถ
โอ้
คือตอนนี้เนี่ยให้คนที่หน้าใสแล้วอยู่บนเวทีผมขอตัวลงไปใช้ให้หน้ามันใสกว่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ครับ พี่เพิ่งจะมาตอนนี้เหรอครับไมค์ผมนะฮะ
โอเค
โอเคผมก็ผมก็
ขอบคุณครับ
happy กับการที่ได้ไมค์ของตัวเองคืนแต่พอได้ไมค์มาปุ๊บเราลงปั๊บเลย เออมันดีตรงนี้แหละ ขอปรบมือให้น้องฮัทหน่อยแล้ว
เอาไป ไปแล้วเหรอครับไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวเจอกัน